สวัสดีครับ
เอาละได้เวลาเปลี่ยนหน้ากาก
ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วไม่รู้ครับผมไม่ได้ถ่ายรายการอยู่ในน้ำ ก็มาเล่นน้ำกันก่อนอะไรก็ไม่รู้
เอออะไร
ดูปลาดูปลา ปลาปลาไม่รู้ไปไหนแล้วเมื่อกี้ไม่ยอมถ่ายโถ ทำไมฟิล์มไม่ยอมลงมาครับ
เสียงเข้าเวร
เดี๋ยวค่อยลงครับเปียก้เนี่ยปลาปลา
โอ เบียกอะไร นี่ดูปลาครับปลา ปลามาแล้ว
มาแล้ว
เป็นไงครับเป็นไงครับ
นะครับ
สวยไหม
ระวังมันกัดนะครับตรงตรงนั้นน่ะ
ปลามันต่อเจียวมา
ไอ้เฟรม สนุกครับสนุก
กูกินแย่งปาก
มันลอยไปไหนวะกู
กูหยิบปุ๊บปุ๊บ
เจ้าทำอะไรเจ้าทำอะไรวะ
แย่งปลาแดก จะไปไหนจะขึ้นแล้วเหรอ
ยังมันรวมอะไรนี่
ยัง
โอ้ย
เรามาใส่ครับเจ๊ดำมามุงเลยกันตรงนี้
โอ้
แท็กซี่หนึ่งแท็กซี่โอ้ยปลากัดกู
เยิ้มเลย
ลงมา โอ้ยเหี้ยปลาการ์ตูน
เดี๋ยว
ให้ครูขอแผ่นหนึ่งครูจะให้อาหารปลาข้างหน้า
ข้างล่างจ๊อบ ปิดกล้องซิ
ผมผมผมขอผมขอ
แล้วเจอกันบนบกครับผมขอว่ายน้ำก่อน โอเคนะ
ไอ้ฟิล์มเปลี่ยนนี่ให้คุณหน่อยมัน
สวัสดีครับ
เรากลับมาอีกครั้งแล้ว
กลับมาอีกครั้งครับวันนี้เรามาดำน้ำอีกที่หนึ่งเขาเรียกเกาะอะไรนะครับ
น้องจ๊อบอีกครั้ง ที่มา โอด้าอิสแลนด์ครับ
เกาะเมียกี้
ก็ ก็โอ้
โพด้าโพด้า
โอด้า
ก่อนนะครับพ่อ
ตอนนี้เราอยู่ตรงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับเกาะโพดะ
มาเร็วจังอยู่กระบี่เมื่อกี้เอง ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้ว
เกาะปะดะเกาะปะดะเกาะปะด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 ะ
โบดะ ปะระปะระ
โพดดำน้ำกันตรงนี้เวลากี่โมงไม่รู้ครับผมไม่มีนาฬิกา
นี่ผมมีครับเพราะจีช็อกจีช็อกเขาของดีจริงๆเลย
กี่โมงแล้วครับ อย่า
เดี๋ยวมันก็พังสิบโมงสิบ
สิบโมง
เพิ่งจะสิบโมงเองนะครับ
สาม
เราจะมาเราออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ตื่นตั้งแต่ตีห้า
สิบโมงสิบสามครับ
เราเราออกมาหกโมง
ไหนผมให้กล่าวอะไรถึงคนที่ไม่ได้มาหน่อยครับ
รักทุกคนมากครับ
อิจฉาเซ่
คุณพลาดไปแล้ว
อะไรอ่ะ
เย้
หมดแล้วมึงหมดแล้ว
ไม่มามึง
นี่คนนี้คนนี้คนนี้ไปนี่หน่อย
ไม่มามึงพลาด
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดออก
พลาดแล้วมึง พวกมึงอะพลาดแล้ว
เห็นไปเยอะก็ดีก็ดีคิดถึงทุกคนรักทุกคน
จะบอกว่า
โอ้ย ลายเข้าตูด
อยากจะบอกว่า
จะบอกว่า
ขาว
ที่จะบอกอะไรอย่าง
ทะเลใส
จะบอกจะบอกอะไรอย่างฝรั่งแม่งขาวมากจริง
เออนะฝรั่งอะไรนะไอคลิปนี้ต้องลงแล้วแหละ
แล้วเจอกัน
ตัดไม่ได้เลยเจอกัน เฮ้ยดูอาจารย์อาจารย์อาจารย์ไปแถว